นัดเพื่อนไว้จะไปคุยงานช่วยหาเงินอีกทางไง
งานอะไรพี่ไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะ
อย่าถามมากได้ปะคนจะรีบไป
วิวเดี๋ยวก่อน
อุ๊ย คุณคะ ของแค่นี้เองแบงค์พันฉันไม่มีทอนหรอกค่ะ
คิดซะว่าผมให้ค่าความน่ารักของคุณแล้วกันครับ
ขอบคุณนะคะ
อืผมชื่อเทนนะครับ
อ๋อ ฉันชื่อวิวค่ะ
ชื่อเพราะจังเลยนะครับ ว่าแต่แฟนวิวจะว่าอะไรไหม ถ้าผมอยากจะขอเบอร์ไว้
ได้สิคะ แฟนวิวเขาไม่ว่าอะไรหรอก
เอาไว้โทรสั่งของนะครับ หรือไม่ก็เวลาไหนที่เกิดคิดถึงวิวขึ้นมาเนี่ยผมจะได้โทรหา
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่า
อ๋อ
นี่ไปหายไปไหนทั้งคืนอะฮะโทรหาก็ไม่รับ
ก็ไปคุยงานกับเพื่อนไง เนี่ยเพื่อนอะให้เงินล่วงหน้าวิวมาตั้ง5,000เลยนะพี่แดเนียล ทำไม พี่แดเนียลคิดถึงวิวไง
ไปคุยงานกับเพื่อน หรือว่าไปหาใครกันแน่
พี่หมายความว่าไงอะ วิวบอกว่าวิวไปกับเพื่อนก็คือไปกับเพื่อนดิ
เพื่อนเหรอ เพื่อนคนที่แลกเบอร์กันวันนั้นเหรอฮะ
ถ้าใช่แล้วจะทำไม ใครเนี่ยก็ต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองป่ะ พี่คิดว่าอยากจะอยู่แบบจนๆแบบนี้เหรอ พี่ดูข้าวของที่วิวใช้ดิ มีแต่ถูก
แต่ พี่รักวิวนะ
ๆรักเหรอ รักแล้วมันกินได้ไหม วิวเนี่ยต้องกินข้าวนะรู้ป่ะ
ก็ได้ ถ้าเกิด วิวอยู่กับพี่แล้วมีอนาคต วิวก็เลือกได้เลย
พี่คิดแบบนี้ได้ก็ดี วิวอะเลือกที่จะไป ส่วนพี่เนี่ย ก็อยู่จนๆแบบนี้แหละ
ขนมไหมคะ ขนมอร่อยอร่อยค่ะ ขนมไหมคะ ขนมค่ะ
ทำไมวันนี้ขายไม่ดีเลยอะ
ขายของอะเนาะ จะให้ขายดีทุกวันมันก็คงไม่ใช่หรอกพี่ สู้ๆนะ
ว่าแต่ตอนนี้จะบ่ายโมงแล้วพี่ยังไม่กินอะไรเลย เดี๋ยวพี่ไปหาซื้ออะไรมากินก่อนนะ
ขอบคุณจ้า รีบๆไปรีบๆมานะ ขนมไหมจ้า ขนมจ้า ขนมอร่อยอร่อยเลยจ้า ขนมไหม ขนมไหมคะ
อ่า งั้นเอาเป็นอันนี้หนึ่งค่ะ แล้วก็เอาเป็นอันนี้ด้วยค่ะ
อ๋อได้ค่ะ
น้องวิวอยากกินกี่ชิ้นน่ะน้องวิวเลือกเลยนะคะพี่จ่ายไม่อั้น
งั้น ขอเป็นนี้สองนะคะ แล้วก็ขอเป็นอันนี้สองเหมือนกันค่ะ
ได้เลยค่ะ อ้าวแดเนียล มาพอดีเลยอ่ะ มาช่วยใส่ของหน่อยสิ
ก็นึกว่าใคร ที่แท้เนี่ย ก็ร้านของแดเนียลนี่เอง เลิกกับวิวไปอ่ะ ไม่คิดจะเปลี่ยนอาชีพหน่อยเหรอ
นี่แหละคะแฟนเก่ากระจอกกระจอกของน้องวิว พี่ว่าน้องวิวอ่ะคิดถูกแล้วนะที่เลือกพี่
นี่คุณพูดจาอะไร หัดให้เกียรติคนอื่นเขาบ้างนะ
แล้วไง ร้านเล็กๆแบบเนี้ย มีเกียรติด้วยเหรอ แดเนียลนี่ดีนะ มีผู้หญิงที่ทนกัดก้อนเกลือกินอยู่ด้วยอ่ะ อุ๊ย แต่ก็พัฒนาจากการหาบเร่ขายเนี่ย มาเป็นเช่าแผงขายแล้วเนาะ
เพราะแบบนี้ไงน้องวิวก็ถึงมีแฟนใหม่ เพราะอยู่กับแฟนเก่าที่ไม่มีอนาคต
นี่คุณคะ ถ้าไม่คิดจะมาซื้อของอ่ะ ก็อย่ามาขัดขวางความเจริญของคนอื่นๆเขาเลยค่ะ
นี่แฟนใหม่ดาเนียลเหรอ เหมาะสมกันดีนะ เหมือนผีเน่ากับโลงผุเลย
พี่เราสองคนอย่าไปคุยกับเขาเลยดีกว่าค่ะ เราไปหาซื้อขนมร้านอื่นดีกว่า แถวนี้มันกลิ่นแปลกๆกลิ่นพวกคนจนกระจอกกระจอก ไปดีกว่าน้องวิวค่ะ
ค่ะ โอ้ยอย่างนี้ร้านใหม่กินอะไรดีอะคะเฟ่ดีไหมคะโอ๊ยเฮ้ย อะไรเนี่ย โอ๊ยเปียกไปหมดเลย
หน้าไม่อายนางเมียน้อย ดีนะที่เป็นแค่น้ำเปล่าไม่ใช่น้ำกรด ลอยหน้าลอยตากับสามีคนอื่นเขาสบายใจเลยนะ
นี่คุณอย่าทำแบบนี้เลย มีอะไรคุณที่บ้านนะ ผมอายเขา
ที่อย่างนี้ทำเป็นอายเหรอ ตอนลักกินขโมยกินกันเนี่ยไม่เห็นจะมียางอายกันเลย แล้วคุณน่ะฉันบอกอะไรใช่ไหม ถ้าซื้อกินฉันไม่เคยว่าแต่นี่อะไรเลี้ยงดูกันเป็นตัวเป็นตน
ใครอะคะพี่เทน ทำไมเขาถึงทำแบบนี้กับวิวได้อะ
เธอไม่ได้ยินเหรอ ว่าเธอเนี่ยเป็นเมียน้อยอ่ะ
พี่เทน ไหนพี่เทนบอกว่าพี่เทนกลับบ้านต่างจังหวัดไปดูแลพ่อกับแม่ไงอะ นี่พี่เทนโกหกวิวเหรอ
ไม่ต้องคุยกันแล้วเสียเวลา เทน คุณเลือกมา ระหว่างผู้หญิงหน้าด้านที่มีแต่ตัว กับฉันที่ดูแลอุ้มชูธุรกิจคุณมาตลอด คุณจะเลือกใคร แต่ถ้ากลิ่นใหม่มันหอมหวานนักจนเลิกไม่ได้ ก็ไปได้นะแต่ไปแต่ตัว
คุณก็รู้ว่ายังไงผมก็เลือกคุณอยู่แล้วว่า ขอโทษนะ
ทีนี้รู้แล้วใช่ไหมว่าเทนเขาเลือกใคร
ไปกันเถอะที่รัก
ไอ้แทน ไอ้ผู้ชายแหงสวยเว้ย ไอ้ชั่ว แกหลอกฉันไอ้แทน เฮ้ย